คน ธรรมดาอย่างพวกเรา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ริเริ่มโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียน ภายใต้แนวคิด หกสิบ ปี หกสิบ ล้านความดี เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปี และผู้ใหญ่ใจดีอย่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสช่วยสนับสนุนด้วยค่ะ เริ่มจากโครงการนำร่องที่มีเยาวชน หนึ่งร้อยสามสิบ โรงเรียนค่ะ มาถึงปัจจุบันได้ขยายเครือข่ายเมล็ดพันธุ์ความดีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนแล้ว เป็นการเคลื่อนตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปผ่านพลังของเด็กๆจากทั่วประเทศค่ะ โดยมีแนวทางการพัฒนาที่สร้างสรรค์จากความคิดของเด็กๆ นำไปสู่กระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนจากการทำงานก็คือพลังและความมุ่งมั่นของเด็กๆ ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากตนเอง แล้วก็ถ่ายทอดสู่คนรอบข้าง ต่อยอดสู่สังคม ปรับสภาพแวดล้อมเชิงบวก ให้พื้นที่เมืองไทยปลอดภัยแล้วก็น่าอยู่ ตามแนวคิดของโครงการที่ว่า คนธรรมดาทำงานใหญ่ได้ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะไปทราบถึงที่มาที่ไปของแนวคิดนี้กันนะคะ ว่าเป็นมาอย่างไร จากผู้ใหญ่ใจดี นายแพทย์บรรลุสิริพานิชที่ริเริ่มโครงการแผนที่สุขภาพ ซึ่งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชนค่ะ เชื่อว่าชาวโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียนอาจจะยังไม่ทราบกันนะคะ
เมื่อเราเห็นว่าเออปีนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่เป็นปีที่ในหลวงครองราชย์มาครบ หกสิบ ปี เราน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งนี้ก็เพราะในหลวงนี่เป็นผู้ที่เราเคารพนับถือสูง แล้วก็ได้อุทิศ พระวรกายให้แก่สังคมไทยนี่มามากแล้ว น่าจะต้องคิดอย่างทำอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเกินเป็นการเสริมพระบารมีของท่าน ก็เลยคิดว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้น่าจะต้องทำโครงการ ในเรื่องที่ อะไรก็ได้ให้เยาวชนให้เยาวชนทำ คิดไปคิดมาก็เลยคิดว่าอันหนึ่งที่เรายังด้อยอยู่ ก็คือสุขภาพทางปัญญา ปัญญาที่จะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ถ้าเผื่อเยาวชนเนี่ยเวลาไปโรงเรียนเนี่ยนะผ่านที่ต่างๆมาเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้ดีอันไม่รู้อันนี้ไม่ดีเนี่ยนี่เป็นโทษ เยาวชนน่าจะต้องมี ปัญญารู้ว่าอันนี้ ดี อันนี้ไม่ดี ทีนี้ถ้าจะให้ทำอย่างนี้แล้วจะทำยังไงเราจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการสำรวจแผนที่ที่แรกก็บอกเอารอบโรงเรียนนี่แหละแผนที่ไปโรงเรียนนี่แหละเยาวชนไปโรงเรียนนี่มันผ่านอะไรบ้างและอะไรตรงไหนมันดีอะไรตรงไหนมันไม่ดี ถ้ารู้ว่าอะไรตรงไหนไม่ดีแล้วเราจะแก้ไขยังไง นั่นแหละคือแนวความคิดเรื่องนี้เราก็เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
แล้วดอกผลของโครงการนี้ก็ทำให้พวกเราได้พื้นที่ดีเพิ่มขึ้น ได้เยาวชนที่เคยตกอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลับมาเป็นเรี่ยวแรงของชาติอีกไม่น้อยเลยแหละค่ะ แต่ว่าเรื่องจริงที่น่าเศร้าใจก็คือถึงแม้ว่าทุกฝ่ายจะทุ่มเทแรงกายแรงใจเท่าใด ก็คงยังไม่เพียงพอกับการเพิ่มขึ้นของพื้นที่เสี่ยงหลายต่อหลายจุดค่ะ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนในโครงการย่อท้อเลยนะคะ วันนี้ ทีนสปิริต จะพาคุณผู้ชมไปดูผลการจัดลำดับผลสำรวจพื้นที่จากโครงการแผนที่สุขภาพทั่วประเทศค่ะ ว่าพื้นที่ใดจัดเป็นพื้นที่ดีและพื้นที่เสี่ยงกันบ้าง ให้คุณผู้ชมลองทายกันดูเล่นๆนะคะ ว่า สาม อันดับแรกของพื้นที่ดีเนี่ยคือที่ไหน มาเฉลยกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งก็คือวัดนั่นเอง คิดว่าหลายๆคนต้องทายถูกแน่นอนเลย เพราะว่าแม้โลกเราจะก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลกันไปไหนต่อไหนแล้ว แต่วัดก็ยังคงเป็นศูนย์รวมศรัทธาให้กับพุทธศาสนิกชนอย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ ซึ่งวัดหลายแห่งก็มีโครงการแล้วก็กิจกรรมดีๆให้กับชุมชน เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม เรียกได้ว่าเป็นที่ที่เราจะพบกับความสบายใจมากที่สุดที่หนึ่งค่ะ ส่วนอันดับที่สองที่ถูกโหวตให้เป็นพื้นที่ดีก็คือสถานที่ราชการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอที่ทำการองค์กรปกครอง รวมไปถึงสำนักงานเขตในกรุงเทพมหานครด้วย แม้ถ้าสถานที่ราชการไม่ติดอันดับพื้นที่ดีแล้วเนี่ยจะเอาอะไรมาประกันความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนล่ะคะ มาถึงอันดับที่สามค่ะ ที่น้องๆในโครงการแผนที่สุขภาพจัดให้เป็นพื้นที่ดี นั่นก็คือลานกีฬาค่ะ ก็กีฬากีฬาคือยาวิเศษนี่คะ นอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ย หลายพื้นที่ที่เคยมีปัญหาเยาวชนติดยาเสพติด ก็ได้ลานกีฬานี่แหละค่ะ ดึงพวกเขาให้ห่างไกลจากอบายมุขแล้วก็สิ่งยั่วยวนต่างๆหลายคนหันกลับมาดูแลสุขภาพแล้วก็สังคมอีกด้วย อันนี้เป็นข้อมูลจากน้องๆที่ทำโครงการค่ะ น่าดีใจจริงๆเลยนะคะ พอพูดถึงวัดที่ได้ประชามติเป็นพื้นที่ดีมากที่สุดก็ทำให้นึกถึงตัวอย่างของวัดดีๆที่ยังเป็นที่พึ่งของคนไทย อย่างวัดท่ามะกา ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนในพื้นที่แล้ว ยังดูแลสังคมด้วยการเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบหก เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่พ่อแม่ต้องออกไปหาเช้ากินค่ำหรือว่าเด็กกำพร้าอีกด้วย พื้นที่ดีแห่งนี้เป็นสถานที่ที่น้องๆโครงการแผนที่สุขภาพจากโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมจะมาทำกิจกรรมสร้างให้พื้นที่นี้ดียิ่งขึ้นไปอีกค่ะ โดยเฉพาะกับน้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหล่านี้ พี่ๆจากโครงการแผนที่สุขภาพโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมได้ใช้เวลาสำรวจพื้นที่แล้วก็พบว่าน้องๆที่ศูนย์แห่งนี้นะคะมีจำนวนมากถึง ห้าสิบ คน แต่มีครูที่ดูแลเพียง สาม คนเท่านั้น พวกเขาจึงมีความคิดที่จะอาสาเข้ามาช่วยครูพี่เลี้ยง ดูแลน้องๆ เพิ่มความอบอุ่น แล้วก็ปลูกฝังให้เขาเป็นคนดีค่ะ และนี่ค่ะ น้องๆ ก็กำลังตั้งใจประดิษฐ์ผลงานสร้างสรรค์จากเศษกระดาษสีที่พี่ๆเตรียมไว้ให้ ทากาวแปะลงบนกระดาษที่น้องๆวาดเอาไว้ โอ้โห แต่ละคนทำออกมาได้ดีเชียวค่ะ ถึงแม้ว่าจะเลอะเทอะไปบ้าง แต่ว่าทุกคนก็มีความสุข แล้วก็ภูมิใจกับผลงานของตัวเองนะคะ
เหมือนแบบว่าไป ที่อำเภอแบบเนี้ยไปถามเขาว่าส่วนไหนที่เราพอจะช่วยได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำมาที่นี่แต่เขาบอกว่าเขามีงบอยู่แล้วเขาจะทำเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาให้สถานที่เนี้ยให้เรามาทำก็จะคิดว่ากิจกรรมที่เหมาะกับเด็กอะค่ะว่ามันมีอะไรบ้างก็บางทีก็คิดในกลุ่มใน ในเพื่อนในเพื่อนเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาปรึกษากับครูพี่เลี้ยงว่ากิจกรรมนี้ใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันต้องเป็นกิจกรรมที่เหมาะกับเด็กวัยนี้ด้วยอะค่ะ ก็ได้เหมือนแบบว่า กล้าขึ้นแบบนี้แล้วก็ได้รู้ว่าเด็กในวัยนี้เขาต้องการอะไรแล้วเด็ก คนไหนมีปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็จะสังเกตน้องบางคนเขาไม่พูดเราก็จะไปถามครูพี่เลี้ยงว่าทำไมน้องคนนี้ไม่พูดอะไรเงี้ยพี่ครูพี่เลี้ยงเขาก็จะบอกมาอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบว่าเออก็ดีอะค่ะเหมือนว่าช่วยให้น้องมีพัฒนาการยิ่งขึ้นแล้วน้องก็ได้เสริมทักษะอะไรต่างๆที่เรา มีทำมาให้น้องได้ เสริมทักษะอย่างเงี้ยค่ะ
เช่นเดียวกับเพื่อนๆที่มาร่วมโครงการต่างก็รู้สึกดีที่ได้มาช่วยให้น้องๆเหล่านี้มีความสุข เสริมทักษะการเรียนรู้ให้น้อง แล้วก็ยังช่วยกันซ่อมแซมเครื่องเล่นที่ชำรุดด้วยล่ะค่ะ
น้องจำหนูได้ก็ดีใจแล้วค่ะแบบได้มาเห็นเด็กๆก็แบบมีความชื่นใจอะไร โอ้ยวันแรกน้องๆหนีหมดเลยค่ะอืมวันแรกแบบไม่รู้จักเลยแบบหนีอ่ะบางคนก็ร้องไห้เลยอ่ะแบบเขาไปหาอย่างเงี้ยค่ะมาครั้งต่อๆไปเงี้ยแบบเหมือนเราทำความรู้จักกับเด็กอ่ะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเด็กก็จะเข้ามาหาเราเองไง
แต่ความสำเร็จที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดท่ามะกาแห่งนี้ยังไม่อาจจะเทียบได้กับปัญหาพื้นที่เสี่ยงที่น้องๆในโครงการแผนที่สุขภาพโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมต้องการแก้ให้ได้ค่ะ นั่นก็คือพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียนของพวกเธอเอง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีเด็กนักเรียนกว่า สอง พันห้าร้อย คน เขาทำนองว่าคนเยอะก็เรื่องแยะละค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของพฤติกรรมของนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ทั้งที่หนีเรียนสูบบุหรี่ยาเสพติดมั่วสุม ก็เนื่องจากบริเวณนี้เองก็มีพื้นที่เสี่ยงมากด้วย วันนี้พวกเธอจึงพาเดินสำรวจให้เห็นกันเลย อย่างเนี้ยก็คือที่จอดรถจักรยานยนต์นอกโรงเรียนที่เป็นช่องทางให้เด็กๆหนีเรียนได้ค่ะ น้องๆก็ยังไม่รู้จะแก้ยังไง เพราะว่าเป็นที่เอกชน ก็มีเรื่องรายได้ค่าฝากรถเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คืออยากจะแก้ไขตรงถ้าโรงเรียนอนุญาตให้เอารถมาโรงเรียนแล้วก็ควรให้ไปจอดรถในโรงเรียนนะคะเพราะว่าจะได้เอารถออกมาไม่ได้ค่ะจนกว่าจะถึงเวลาเลิกเรียนนะคะเพราะว่าถ้าฝากไว้ที่ ที่จอดรถแล้วเขาจะ ให้เอาออกไปตอนไหนก็ได้ค่ะแม้แต่เวลาเรียนเขาให้เขาก็เอาออกให้ให้ได้ค่ะ
คนธรรมดา
แล้วก็ยังมีเส้นทางลับสำหรับเด็กมาสายเข้าโรงเรียน หรือว่าเป็นที่ที่มาแอบสูบบุหรี่กันค่ะ
เราน่า
อันนี้จะเป็นทางเข้าโรงเรียนของพวกเด็กที่
มาโรงเรียนสาย
ชอบมาสายมาโรงเรียนสายอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเข้าถ้าเข้าหน้าโรงเรียนก็คือจะต้องโดนร้องเพลงชาติ
เก็บขยะ
สวดมนต์เก็บขยะก่อนแล้วถึงจะได้เข้าเรียน โดยมากนักเรียนชายอย่างเงี้ยเก๊ๆก็จะไม่เข้าทางด้านหน้า
ก็เลยเข้าทาง
ก็จะมาเข้าทางด้านหลังเนี้ยค่ะ แล้วก็จะแอบ ไม่เข้าแถว
เราสำร
โอ้โห
วจ
มีพื้นที่เสี่ยงเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่น้องๆโครงการแผนที่สุขภาพต้องการมากที่สุดก็คือความร่วมมือของเพื่อนๆในโรงเรียนค่ะ รวมไปถึงแกนนำโครงการที่เป็นผู้ชาย ก็เลยทำให้เข้าถึงปัญหายากสักหน่อย แต่ว่าทุกคนก็มุ่งมั่นที่จะทำให้รอบโรงเรียนของพวกเธอกลับมาเป็นพื้นที่ดีค่ะ ซึ่งบางปัญหาก็อาจจะใหญ่เกินตัวจริงๆเลย โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดที่แม้แต่อาจารย์เองก็ต้องถอยมาหลายครั้งเหมือนกัน
มีมีอาจารย์ อยู่แล้วอะค่ะ โรงเรียนก็จะมีด้านสารเสพติด ด้านคุณธรรม ด้านแก้ไขปัญหา คือเขาจะมีทุกด้านนะคะ ของเราถ้าทำต้องต้องไปคุยกับเขาก่อนนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าเขาจะอนุญาตให้เราเข้าไปทำหรือเปล่า คิดว่าควรจะทำแต่ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ยังไงตรงนั้น คือเขามีทีมงานสตาฟโรงเรียนสเปติกเงี้ยเด็กสูบบุหรี่หรือว่ามีปัญหาเรื่องยาม้าอะไรเงี้ย พอเข้าไปแก้เข้าไปดูแลอะไรเงี้ยตำรวจเข้ามาตรงนี้ด้วยทำให้ต้องหยุด แล้วเด็กก็ไปทำลายรถอาจารย์ ไปปาหินที่บ้านอาจารย์ อาจารย์ก็เหมือนจะน้อยลงละ คือเหมือนช่วยโรงเรียนแล้วแต่ผลที่ได้รับกลับมาเป็นแบบนี้ บางคนก็แรงเกินไปก็จะเจอปัญหาแบบเดียวกันนี่แหละค่ะเขาทำจริงๆอ่ะก็คิดว่าเขาน่าจะทำได้ แต่พอเขามาเจออย่างนี้ค่ะที่บอกว่า ถูกถูก feedback กลับมาแรงๆเนี่ยเขาก็เลย เหมือนอ่อนลงไปอ่ะเหมือนแผ่วลง
รายการ ทีนสปิริต ก็ขอเอาใจช่วยน้องๆแผนที่สุขภาพโรงเรียนท่ามะกาให้สู้ต่อไปนะคะ ไหนๆก็พูดเรื่องพื้นที่เสี่ยงกันแล้ว เรามาดูผลสามอันดับพื้นที่เสี่ยงยอดฮิตกันบ้างดีกว่าค่ะ อันดับหนึ่งก็หนีไม่พ้นร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ทุกหัวระแหงยิ่งกว่า โอท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ซะอีกนะคะ ซึ่งสวนทางกับการควบคุมดูแลอย่างมาก มันน่าสะท้อนใจจริงๆเลยนะคะ ถ้าเทียบจำนวนร้านเกมกับพิพิธภัณฑ์เด็กที่หาได้ยากในบ้านเมืองเราแล้ว ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าเลยล่ะค่ะ